ฮะ สายข่าวรายงานมาว่า หยุดนะดำแจ๊ะ เจ้าหน้าที่ได้ล้อมไว้หมดแล้ว ดำแจ๊ะไปกู้เงินนอกระบบมาก่อนที่ตุ๊กตาจะหาย และคนที่มาเอาตุ๊กตาไปคือคนที่ดำแจ๊ะ ไปกู้เงินเขามาแล้วไม่ยอมใช้เขา โอ้โห ความจริงเปิดแรงจูงใจแรงจูงใจมาอีกแล้ว ขยี้ต่อนะคุณ ขยี้ขยี้เราต้องขยี้ในนิทานนี้ครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับในการรับชมรับฟังท่านใดก็มาเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทาน กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกด แชร์กัน ในนิทานเรื่องนี้ครับ ใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อคนที่สาม ครับผมไม่รับผิดชอบครับ เปิดทีแรกครับแรงจูงใจตุ๊กตาหาย กาลครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วมีผัวเมียคู่หนึ่งได้ไปกู้เงินนอกระบบ กับกลุ่มหมวกกันน็อกกลุ่มหนึ่งซึ่งมีอิทธิพลนะครับแล้วก็มีส่วนพัวพันกับลูกอม ดำแจ๊ะกับอดีตสามีในทางนี้นะครับก่อนที่ตุ๊กตาจะหายได้มีวีรกรรม ไปยืมหนี้ยืมสินเขามาจนเขามาทวงตะโกนเอาหน้าบ้าน นะครับ หลังจากนั้นครับก็ ดำแจ๊ะไม่ทำตามข้อตกลงในทางเรื่องนี้ ผู้มีอิทธิพลนะครับที่เอาเงินมาให้ดำแจ๊ะกู้แล้วก็มีอิทธิพลเรื่องลูกอม ก็ได้มีการลักพาตัวน้องตุ๊กตาออกไป นะครับแล้วก็ได้มีการเจรจากันทางมือถือ หลังจากนั้นนะครับ ชายหมวกกันน็อกนะครับก็ได้ปล่อยตุ๊กตา ลงอยู่ตรงชายป่า นะครับอยู่ตรงบ้านนะครับพ่อพระเอก นะครับ ทีนี้น้องตุ๊กตาก็ได้มีการเดินหลงโซซัสโซเซ นะครับ ขึ้นไปภูเหล็กแก๊ป นะครับ และยังมีพฤติกรรมนะครับ ชอบดุชอบว่าลูกตัวเองในตอนที่ตุ๊กตายังมีชีวิตอยู่ เวลาหัวเสียเวลาไม่ได้ดั่งใจก็ตะโกนใส่ลูกทั้งสองคนนี่คือวีรกรรมของแจ๊ะ ซึ่งน้องๆไม่รู้เรื่องอะไร แต่มีพฤติกรรมโหดร้ายโหดเหี้ยม กับลูกๆของตัวเอง นะครับ และหลังจากนั้นครับก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวโด่งดังในปีไหนไม่ทราบไม่บอกปี ในนิทานเรื่องนี้ สุดท้ายครับลงเอยด้วยการจับแพะ โดยเอาคนที่เป็นคนข้างนอก คือคนที่เป็นเขย ที่ไม่ได้รู้เรื่องอิโนอิเนะอะไรเลยกับเรื่องนี้ ทั้งๆที่ตัวเองไปสร้างเรื่องเอาไว้ด้วยการที่ไปกู้เงินนอกระบบ และเอาเงินนอกระบบมาทำอยากมาฟอกแบบผิดๆเอาไปฟอกดำเอาลูกอมมาจำหน่าย ให้กับเยาวชนมอมเมาเยาวชน จนทำให้ชาวบ้านรู้เรื่อง และยังมีคู่เขยนะครับ คู่เขย ซึ่งเป็น อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายปกครองฝากฝากคู่เขยคนนี้มาเตือน สุดท้ายไม่พอใจ ไปด่าว่าคู่เขย ไม่พอใจคู่เขยหัวเสียใส่คู่เขย นะครับเมื่อการปกครองมาเตือนผู้หญิงคนนี้ไม่เคยฟังกูจะทำอย่างเดียวกูไม่สนใจใคร เพราะเงินกูได้มาง่ายจากการมอมเมาเยาวชน สุดท้ายครับ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มีเงินชดใช้กับ ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่ง จนชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งได้โทรเข้ามาในวันที่ตุ๊กตาหายว่า ลูกมึงหายเหรอ <laughs> มีการหัวเราะที่เป็นข่าวโด่งดังในโซเชียล ก็เป็นคนกลุ่มนี้และเรื่องราวตรงนี้ก็เงียบหายไปเพราะน้องดำแจ๊ะไม่อยากให้เอาเรื่องลูกอมเข้ามาพัวพันกลัวตัวเองจะเสียหาย กลัวจะเป็นข่าวโด่งดังว่าพ่อแม่มีการพัวพันเรื่องลูกอมแล้ว แรงจูงใจทำให้ผู้ที่ก่อเหตุมาอุ้มนะครับตุ๊กตาไป นางก็เลยเบี่ยงเบนประเด็นนะครับมาเรื่องความขัดแย้ง นะครับถึงเรื่องธุรกิจภายในครอบครัว ทั้งที่พ่อพระเอกไม่รู้สี่รู้แปดรู้ห้าอะไรไปส่งพระ นะครับกลับมาก็ซื้อปงซื้อปลาซื้องงซื้อเงาะมากินกับครอบครัวสุดท้ายก็ต้องตกเป็นผู้ต้องสงสัย เพราะการวางแผนของอีแจ๊ะเพื่อที่จะเบี่ยงเบนประเด็นไม่ให้ตัวเองมีการพัวพัน ออกข่าวออกสื่อว่าพ่อแม่ในฐานนี้มีการพัวพันกับการจำหน่ายลูกอม และมีการพัวพันขัดแย้งกับเงินนอกระบบ นี่ครับนี่คือแรงจูงใจทำให้ดำแจ๊ะนะครับในฐานนี้ทำได้ทุกอย่าง ใส่ร้ายใส่ฟาร์มคนนู้นใส่ร้ายใส่ฟาร์มคนนี้ แต่ที่มีสายปริศนาโทรเข้ามาเรื่องนี้กลับเงียบไป ไม่เคยสนใจและประเด็นที่มีคนเห็นนะครับชายสองสองคนร่างใหญ่กับร่างเล็กได้มีการขี่ มีน้องตุ๊กตาอยู่ตรงกลางขี่ออกไปจากซอยเรื่องนี้ก็ถูกหายไป ถูกเงียบหายไป หลังจากนั้น เจ้าที่ตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่ก็กะว่าจะแฝงคดีนี้ สุดท้ายนะครับ อีดำแจ๊ะก็ไม่ยอม นะครับก็เลยบอกกับเจ้าที่ว่าสงสัยพ่อพระเอก สุดท้าย ก็มีการร่วมมือกันเล็กน้อยเพื่อที่จะ จับแพะชนแกะ นะครับ จับแพะชนแกะแล้วก็มีการมีเงินเรื่องหนึ่งล้านเข้ามาพัวพันให้กับพยานปากโทจนมีเรื่องวุ่นวายกันทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นทุกวันนี้ ดำแจ๊ะคือสาเหตุสาเหตุก็เกิดมาจากเสาตกน้ำมัน นะครับ เพราะว่าในใจของผู้หญิงนี้นะครับชีวิตคนนี้ผู้หญิงคนนี้ รักสุขสบาย หนักไม่เอา เบาไม่สู้ ใช้ชีวิตสุขสบายให้ผัวหาให้กิน ผัวก็ไปหากินโดยการที่จำหน่ายลูกอมก็เอาเงินมาปนเปื้อเมีย นะครับ แล้วก็เมียเป็นหนี้นอกระบบแล้วก็เป็นหนี้กองทุน ต่างๆนานาวุ่นวายเป็นหางว่าวไปหมดเลย สามีก็เลยคิดทางออกโดยการที่ไปกู้เงินสายดำ เอาเงินมาลงทุนจำหน่ายลูกอมเพื่อจะเอาเงินไปปิดหนี้ต่างๆนานาให้กับภรรยา สุดท้ายเรื่องที่มันไม่คาดคิดไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นกับครอบครัว เงินไม่มีใจเขา เขาเลยต้องเอาลูกไปเป็นตัวประกัน สุดท้าย ไม่อยากให้เรื่องนี้แดง ก็เลยต้องโยนขี้ให้กับ พ่อพระเอก รับกรรมไป พ่อพระเอกก็ไม่รู้สี่รู้แปดไม่รู้ห้ารู้เหวอะไรต้องมารับกรรมกับเรื่องนี้ วันนี้ ความจริงมันจะปรากฏในอีกไม่ช้า ผู้หญิงคนนี้ จะต้องรับกรรม กับสิ่งที่ตัวเองกระทำ เรื่องนี้ ช่างศอก มีส่วนเกี่ยวข้องยังไง ช่างศอกคือพยานปากโทที่เห็นเรื่องราวต่างๆที่มีคนขี่มอเตอร์ไซค์ มาอุ้มน้องตุ๊กตาขึ้นรถไป แต่ก็ด้วยความที่ว่า ไม่อยากให้ช่างศอกบอกว่าเป็นใคร ช่างศอกรู้ครับว่าเป็นทีมงานของคนจำหน่ายลูกอม และเป็นทีมงานของเงินนอกระบบ ช่างศอกรู้และเห็น แจ๊ะเลยต้องเอาช่างศอกเก็บไว้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ในนิทานเรื่องนี้ นะครับนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าไว้ใจอีแจ๊ะ จะเสียรู้อีแจ๊ะ คนชั่วต้องได้รับกรรม โอเคครับจบการรายงานข่าวจาก ข่อยบอกเจ้าแล้วกับนิทานเรื่องนี้ใครเข้ามาชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆรักกันนานๆกดยันยันกดหย่อนหย่อนกดแจ๊ะแจ๊ะให้กับอีแจ๊ะนะครับนิทานเรื่องนี้ครับสวัสดีครับ <laughs>